า พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น คือการเดินทางไปต่างประเทศน่ะ เราบอกเขาไปเลยว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เขาก็จะมีแบบมีป้ายพิเศษให้เราเนาะ ต้องติดตรงนี้นะ ต้องติดตรงนี้ คือมันสะดวกมากทุกคน คือมันสะดวกมาก คือเขามีรายชื่อให้ เราจะเป็นคนพิเศษสำหรับไฟลต์นั้นเลยนะ <laughs> สำหรับการเดินทางของเส้นทางตรงนั้นเลยทุกคน คือเขาจะบอกว่า เออ คนนี้พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ คือนำทางไปเลยนะ เวลาเราลงจากเครื่องบินจากตรงนี้ไปตรงนี้น่ะ เขาจะมารับเราเลยค่ะ เขาจะมารับเราเลย แล้วก็เขาจะไปส่งเราตรงที่ประตูทางออกเครื่องเลยนะคะทุกคน เครื่อง เราก็ขึ้นเครื่องแล้วก็ลงมาเลยนะ คือหวึ่งทำแบบนี้ตลอดนะคะทุกคน เวลาหวึ่งเดินทางน่ะ หวึ่งจะบอกว่า ไม่รู้จักภาษาอังกฤษ <laughs> บอกไปเลยนะ หวึ่งบอกไปเลย สวัสดีค่ะคุณกาซ่านะคะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่มิตรนะคะ โอ้ย ถ้าหวึ่งไม่ได้ทักทายพี่ๆคนไหนก็หวึ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นมา <laughs> โอ๊ย ไม่รู้ว่าขึ้นมาพูดอะไรนะคะทุกคน โอ๊ย ตาย ซัมมะปีฮุบผึกนะคะทุกคน วันนี้ต้องใส่หัวข้อคำว่าขึ้นมาซัมมะปีเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็เหมือนนะคะ เหมือนเวลาหวึ่ง <coughs> เวลาหวึ่งไปเดินเอกสารอยู่ที่สถานทูตต่างๆนะ หวึ่งก็ครั้งแรกนะ แรกที่หวึ่งเข้าไปเนี่ย หวึ่งจะถามใครรู้ไหม 1 ถามรปภ.นะคะ 2 ถามคนอนามัยอยู่ที่สถานทูตนะคะ คือหวึ่งจะเข้าไปแล้วหวึ่งจะถามเขาว่า ตรงที่จะไปอะตรงไหน จะไม่โชว์ความที่เรารู้จักนะคะ คือ 1 มารปภ.นี่รปภ.อยู่ที่สถานทูตต่างๆนะคะ เขาเรียนมาแล้วนะคะทุกคน เขาเรียนมาและเขารู้จักนะคะ คือความรู้ของเขานี่ก็มากนะ ที่จะมาทำอยู่ที่รปภ.อยู่ที่สถานทูตต่างๆนะคะ <laughs> นั่นแหละ ก็ถามรปภ.นะคะ คือคนอนามัยเขาก็รู้ เพราะว่าทำไมถึงถามคนอนามัยใช่ไหม คนอนามัยน่ะ คือเขามาอนามัยทุกครั้งนะคะ เขามาอนามัยทุกวันอยู่ที่สถานทูตต่างๆเนาะ เขาให้คำแนะนำเราได้เนาะ แล้วก็แบบเวลาเราเข้าไปก็ถามคนภายในประมาณนี้เนาะ คือ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนก็ถามเอานะ <laughs> คือการถามนะคะ คือการถาม พี่หนุ่มจะถามคนรอบข้าง <laughs> พี่หนุ่มจะถามยังไง <laughs> แล้วพี่หนุ่มจะให้ราคาเท่าไหร่ค่ำคืนนี้เอา <laughs> ราคาค่ำคืนนี้นะตกอยู่ที่ 30 ล้าน <laughs> แม่ใบสวัสดีนะคะแม่ใบตอนนี้หมึงได้1 ชั่วโมงเต็มแล้วนะคะทุกคน น้องมึงน้องหมึงนะคะจากแม่ใบขอบคุณมากนะคะ โอ้ยพี่ๆทุกท่านขอบคุณมากนะดีใจมากนะคะทุกคนดีใจมากวันนี้ไม่มีลมไม่มีลมวนไม่มีลมอะไรเลยนะแต่มีลมพี่ๆทุกท่านนะคะที่เคยทำ YouTube ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกนะคะมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะเหมือนพี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่มไม่ได้ทำช่องอะไรนะคะไม่ได้ทำแบบ YouTube อะไรเนาะแต่พี่หนุ่มแบบไปทุกๆบ้านนะคะไปให้กำลังใจนะคะ ถ้าบ้านไหนที่แบบว่ายังไม่ผ่านเนาะพี่หนุ่มก็ไปเติมเต็มกำลังใจให้จนผ่าน1,000นะคะแล้วก็พี่ๆทุกท่านเหมือนพี่กาซ่านี่แหละพี่กาซ่าก็เติมเต็มขนมอะไรให้ทุกๆท่านนะคะคือแบบโอ้ขอ <laughs> ดีใจมากนะคะดีใจมากในค่ำคืนนี้นะคะดีใจมากดีใจที่ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึ่ง BK Channel นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะวึ่งต้องขอโทษนะคะต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะอ้าวพี่เจน <laughs> เลิฟ24พี่เจนบอกว่านะคะโอ๊ยพี่เจนมึงว่ากำลังจะลงเวทีนะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะพี่เจนคงจะมาจอบตั้งนานแล้วเนาะพี่เจนเนาะ ขอบคุณมากนะคะโอ้ย พี่เจนวึงนะพูดถึงค่าสินสอดของประเทศลาวด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะน้องรักนะคะจากพี่หนุ่มนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึง BK Channel นะคะขอบคุณมากนะคะ